สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาต่อกันในเรื่องเมาท์มอยหนุ่มๆประเทศถัดไปอ่า ประเทศถัดไปที่วันนี้พี่นกนำมานะก็จะเป็น ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมันเป็นช่วงที่พี่นกเนี่ยไปใช้ชีวิตในอายุยี่สิบกว่าอยู่ที่นั่นนะคะเป็นช่วงที่แบบว่า ไร้สาระมากนะชีวิตนักเรียนแต่ว่าไหนๆก็มีคอมเมนต์ถามมาว่าให้พี่นกเล่าให้ฟังหน่อยว่าหนุ่มในประเทศออสเตรเลียเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังละกันแบบสบายๆเลยเนาะ เดี๋ยวใส่หมวกก่อนให้มันเข้ากับบรรยากาศได้ไหมอืมใส่ละ เข้าไหม <laughs> มันไม่เข้าไม่ใช่หมวก ไม่ใช่หมวกออสเตรเลียเอ่อก็จะบอกว่าเอ่อ ช่วงที่พี่นกไปเนี่ยมันนานมาแล้วเพราะว่าพี่ไปตั้งแต่ช่วงปีสองพัน สองพันสาม อ่าประมาณปีปลายปีสองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก เริ่มกลับมาที่เมืองไทยทำงานตอนปลายปี ก็ตอนที่สุวรรณภูมิเปิดก็จะเป็นจำได้ว่าน่าจะเป็นกันยาหรือตุลาตุลาสุวรรณภูมิเปิดตุลาในปีสองพันหก นั่นแหละคือช่วงที่พี่นกกลับมาพอดี ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมถ้าเกิดคนไหนมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหนุ่มๆในประเทศออสเตรเลียนะคะอย่าลืมช่วยพี่นกทิ้งข้อมูลไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆเข้ามาดูนะคะจะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆต่อไปด้วยเป็นการแชร์ความรู้ให้กันเป็นการแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์มุมมองที่เราไปเห็นสังเกตมานะในประเทศนี้ด้วยกันแล้วกันเนาะอ่ะอย่างแรกนะพี่นกก็จะมาบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของ ภาษาก่อนเลย พี่นกจำได้ว่าสิ่งแรกที่ไปถึงออสเตรเลียแล้วติดขัดก็คือในเรื่องของภาษาอังกฤษ ทั้งทั้งที่ก็เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแหละแต่มันพี่ฟังไม่ออกเลยอะ <laughs> แล้วจริงๆเป็นประเทศที่พี่นกรู้สึกว่าทำให้พี่นกอะพัฒนาภาษาอังกฤษขึ้นมาเยอะมากก็คือช่วงที่ไปอยู่ที่ออสเตรเลีย เราเรียนภาษาอังกฤษกันมานานมากแต่พอไปออสเตรเลียจริงๆอะ พี่นกฟังคุณครูไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้จะตอบอะไรด้วยมันหนึ่งมันฟังไม่ออกสองเรื่อง เรียงประโยคยิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้ไอ้เรื่องของการฟังไม่ออกเนี่ยเพราะว่ามีสำเนียงที่ แบบ challenge น่ะ <laughs> นะมันก็เลยแบบเหมือนกับว่าค่อนข้างยากถ้าเกิดแบบไปใหม่ๆอาจจะต้องปรับหูนิดนึงแล้วก็วิธีที่พี่นกแนะนำนะคะถ้าเกิดสาวๆคนไหนมาดามคนไหนที่ย้ายไปอยู่ออสเตรเลียนะคะ อยากจะคุ้นชินกับสำเนียงออสซี่เนี่ย สิ่งที่พี่นกทำแล้วได้ประสบความสำเร็จมาด้วยตัวเองก็คือการที่เปิดดูทีวีทุกวันค่ะ แล้วก็ ก่อนนอนอ่ะพี่นกจะเปิดวิทยุทิ้งไว้เป็นวิทยุออนไลน์อ่ะ มันก็จะเปิดผ่านหูไปงั้นแหละเหมือนกับเป็นสิ่งแวดล้อมคือบางทีพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกนะแต่ว่าเปิดไว้ให้มันเป็นสิ่งแวดล้อมอะค่ะแล้วมันก็ เหมือนคุ้นกับสำเนียงไป จน จนวันหนึ่งอะดูทีวีช่วงนั้นฟังไม่ออกเลยมันจะมีช่วงสี่โมงเย็นอะมันจะมีการ์ตูนเรื่อง The Simpsons แล้วดูไม่รู้เรื่องเลยคือไม่รู้แม้กระทั่งชื่อการ์ตูนว่าตัวไหนชื่ออะไรแต่ก็เปิดใจสู้มากนั่งดูอยู่งั้นทั้งที่ไม่รู้เรื่อง แล้วก็เคยถามเต็มเหมือนกันว่าทำอะไรอยู่วะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ก็ทำต่อไปอ่ะ ก็จนวันหนึ่งเริ่มเข้าใจว่าตัวละครมันชื่ออะไรบ้างแล้วก็ เริ่มตลกกับมันอะไรเงี้ยแล้วมีความมั่นใจมากขึ้นเวลาไปโรงเรียนไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับคุณครูอะไรเงี้ย แล้วก็ ตอนนั้นทำงานพิเศษด้วยแล้วเจ้านายชมว่านกกีแบบว่าสำเนียงเธอดีขึ้นมากเลยนะอะไรเงี้ยเหมือนกับได้สำเนียงเหมือนในทีวีมาช่วงนั้นเป็นสำเนียงออสซี่มาก แต่ว่าเนี่ยก็คือเป็นเทคนิคที่พี่นกอยากจะมาฝากกันนะคะว่าถ้าเกิดใครไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่าภาษาอังกฤษที่เรียนมาเหมือนกับว่า <laughs> จับใจความอะไรไม่ได้เลยอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของเอ่อคุ้นเคยกับสำเนียงออสเตรเลียนิดหน่อยแต่ก็เป็นอะไรที่ทำได้นะเป็นอะไรที่ทำได้แล้วก็ไม่ยากหรอกถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะคะคราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องของภาษามันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ เป็นความออสเตรเลียนออสเตรเลียนก็คือคนออสเซียเขาชอบมีคำสแลงหรือคำแบบตัวย่ออะไรเงี้ยใช้กันเอง เวลาเราไป ไปเรียนภาษาที่ออสเตรเลียเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามี part หนึ่งที่คุณครูจะแบบว่านำมาแถมให้ก็คือศัพท์ ศัพท์แสลงออสซี่อะไรเงี้ยค่ะอืม ก็ถือว่าสนุกดีเป็นชีวิตวัยเรียนนะตอนนั้นเนี่ยถ้าพี่นกพูดไปถึงตอนสิบปียี่สิบปีที่แล้วนี่นี่มันปีอะไรเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ พี่นกอยู่ตรงนู้นก็ช่วงประมาณปีสองพันสอง สองพันสามอ่ะก็นั่นแหละสิบปีผ่านมาเฮ้ยยี่สิบปีตกเลขตกเลขยี่สิบปีแล้วเออยี่สิบปีแล้วนะอืม นั่นแหละช่วงนั้นเนี่ยเป็นเป็นช่วงที่อะไรก็ชิลนะคะ แล้วก็ดอลลาร์ออสเตรเลียนดอลลาร์ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไม่ได้สูงมากอืมเป็นช่วงที่ มีความสุขมากเลยอยู่ในประเทศนั้นคือเป็นประเทศที่มีความปลอดภัย แล้วตอนนี้ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าในเรื่องของความปลอดภัยในสังคมหรือกฎหมายที่คุ้มครองผู้หญิงอ่ะค่อนข้างดีมากๆทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่อยู่ในประเทศนั้นคือจริงๆตอนที่ตัดสินใจไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียเนี่ย เรื่องตรงนี้ด้วยค่ะ เรื่องความปลอดภัยในสังคม แล้วก็เรื่องการคมนาคมต่างๆ เพราะว่าจริงๆพี่นกมีคุณป้าอยู่ที่อเมริกา แล้วก็เขาก็ชวนตลอดว่าทำไมไม่มาที่นี่ล่ะอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นด้วยความที่เราอายุแค่ยี่สิบกว่า แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราไปแบบประเทศมันใหญ่นะ แล้วก็เออไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบ ไม่มีรถล่ะอะไรเงี้ย แล้วก็ความปลอดภัยอะอะไรเงี้ย ป้าเป็นคนบอกเองว่าเออ หรือว่าเรียนที่ออสเตรเลียก่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าดูปลอดเป็นประเทศที่ปลอดภัยกว่าอะไรเงี้ย อันนี้คือสมัยตอน ยี่สิบ ปีที่แล้วที่แบบตัดสินใจว่าจะเรียนต่อที่ไหนอะนะ อืม คราวนี้พอในเรื่องของภาษาแล้วเนี่ย คราวนี้กลับมาที่เรื่องของไลฟ์สไตล์บ้าง คือคนออสซี่เนี่ย จากที่พี่นกสังเกตช่วงที่ไปอยู่ที่นั่นนะนะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆณตอนนี้ที่ยังติดต่อกันอยู่ ก็สังเกตว่าเพื่อนๆออสซี่จะเป็นคนที่ค่อนข้าง easy going เป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้ แต่ก็จะมีบางประเภทนะคะที่ไม่ใช่ง่ายๆอะไรก็ได้ บางทีดูเหมือนง่าย แต่มันจะมีความพิกกี้กับบางอย่าง เป็นเรื่องอาหารการกิน เลือกของดี หรือเสื้อผ้าเนี่ยดูตะเข็บเลยนะคะ บางคนอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นก็จะมีความจุกจิกอยู่ในความง่ายๆ เนี่ยสไตล์ออสซี่เขาดูเหมือนง่าย แต่เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือเขาชอบท่องเที่ยว อ่ะ ก็จะเป็นท่องเที่ยว แล้วก็ใช้ชีวิตแบบค่อนข้าง healthy lifestyle นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนชอบเฮฮาชอบดื่ม แต่ การดื่มเขาก็ดื่มอย่างมีความรับผิดชอบค่ะ เพราะว่าที่นู่นเนี่ย ถ้าเกิดทำอะไรที่มันผิดกฎหมายขึ้นมา ค่าปรับมันแพงจริงๆ <laughs> มันเป็นหลักร้อยสองร้อยขึ้นไป อย่างเช่นถ้าเกิดแบบ จอดผิดที่อะไรเงี้ย มันโดนปรับแพงอ่ะ หรือขับรถฝ่าไฟแดง แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ถ้าเมาแล้วขับเนี่ย โทษก็หนัก ดังนั้นไม่ว่าเขาจะดื่มเฮฮายังไง ชอบทำบาร์บีคงบาร์บีคิวอะไรเงี้ยนะ เออ ก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่ในเรื่องของ อ่า ความรับผิดชอบต่อส่วนต่อส่วนรวมใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่นกสังเกตเห็นก็คือ คนออสเตรเลียเนี่ยค่ะ เขาให้เกียรติผู้หญิง เพราะในประเทศเขากฎหมายเกี่ยวกับผู้หญิงคุ้มครองผู้หญิงอะค่ะ ดีมากๆ คือเราจะไปหยาบคายกับผู้หญิงอะ สีสัวไม่ได้นะ หรือการที่พูดจา offend ใครหรือ insult ใครเนี่ย เพื่อนพี่นกอะค่ะเคยเคยโดนเหมือนกับว่าพูดจาโดนด่าต่อหน้าด่าซึ่งหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็ไปฟ้องตำรวจตำรวจบอกว่าคนนั้นเขาพูดกับเธอมีใช้คำ F word หรือเปล่า F word ก็คือแบบว่า fuck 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 <laughs> ก็คือถ้าเกิดแบบว่าไปใช้แบบ fuck ยง fuck you อะไรเงี้ย ก็ก็โดนแล้วคือเหมือนกับว่าก็สามารถเอาเรื่องได้ นะคะก็เนี่ยเป็นอีก ความน่าอยู่ในประเทศนี้คือ กฎหมายเขาก็ค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วก็ดูแลประชาชนทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัย คนออสเตรเลียเนี่ยเขามีเขานิยมกาแฟแล้วเขามี coffee culture เป็นของเขาเองด้วยนะคือถ้าเกิดพูดถึงกาแฟเนี่ย เรานึกถึงอิตาลีใช่ไหมอิตาลีมี coffee culture คือ มีการดื่มกาแฟตอนเช้าอะไรเงี้ยเนี่ยในยุโรปก็จะเป็นสไตล์อิตาเลียนซึ่งจะเป็นแก้วเล็กๆแก้วช็อต แล้วอย่างบ้านเราที่นั่งตาม Starbucks นั่งตามคาเฟ่อันนั้นคือสไตล์ของ American Coffee คือจะเป็นแก้วใหญ่ ที่อิตาลีเขาไม่นั่งแช่ ขอนอกเรื่องหน่อยนะคือถ้าเป็นสไตล์อิตาเลียนเนี่ยเขาทานกาแฟเขาไม่นั่งแช่เป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย เราไม่มีสตาร์บัคนะคะที่นี่ไม่มีสตาร์บัคถึงแม้ว่าเมนูในสตาร์บัคเป็น ชื่อภาษาอิตาเลียนทั้งหมดแต่ เป็นของอเมริกันนะคะที่อิตาลีไม่มีสตาร์บัคเพราะเขา กินกาแฟของเขา มียี่ห้อของเขาเองแล้วเขาก็จะดื่มเป็นช็อตเอสเปรสโซ่เล็กๆนะคะก็จะไม่มีการนั่งแช่เดินไปซื้อกาแฟดื่มแล้วก็ไป นั่งแช่คือบางร้านจ่ายค่านั่งด้วยอือหือนะกลับมาที่ออสเตรเลีย ออสเตรเลียเขามีเรื่องของ coffee culture อยู่ซึ่งก็จะมีชื่อเรียก กาแฟต่างๆในสไตล์ออสซี่ออสซี่วันนี้พี่นกก็เลยนำมาฝากกันด้วย นำมาจากเพจสถานทูตออสเตรเลียนประจำประเทศไทยนะคะพอดีเห็นว่ามีรูปน่ารักแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าจะได้สั่งกาแฟแบบคนออสซี่เป็นนะ ไปดูกัน อ๋อแล้วก็นะคะ คนออสซี่เขาก็ชอบดื่มไวน์ด้วย ที่ออสเตรเลียก็เป็นประเทศที่ผลิตไวน์มีคุณภาพเหมือนกัน พี่นกเคยไปเที่ยวแอดิเลดแล้วก็ลงไปที่ฮันดรอปก็จะเป็นที่ผลิตไวน์อะไรเงี้ยนะ ตอนนั้นเด็กยังดื่มไม่ได้ ตอนนั้นไปแบบไปเยี่ยมคุณพ่อนั้นคุณพ่อไปเรียนต่อก็เด็กมาก สิบสอง สิบสาม แต่จำได้ว่าเป็นแบบว่า เออหมู่บ้านน่ารักดี หมู่บ้านคล้ายๆหมู่บ้านเยอรมันอ่าแล้วก็มีผลิตไวน์อะไรเงี้ย แต่ออสเตรเลียก็เป็นแหล่งผลิตไวน์ที่มีคุณภาพที่หนึ่ง ผู้ชายออสเตรเลียนะคะ เขาชอบเล่นกีฬา คือทำกิจกรรมอะไรเงี้ยนะ ถ้าอากาศดีเนี่ยอชอบไปสังสรรค์ออกนอกบ้านนะบาร์บีคิวบ้าง แล้วก็เล่นกีฬา คราวนี้มันมีกีฬาอันนึงค่ะ ที่ตอนพี่นกไปใหม่ๆ แล้วสับสน เพราะว่าเวลาเราเรียกว่าฟุตบอล ฟุตบอลเนี่ยเราเข้าใจว่าที่เราเห็นกันที่บ้านเราคือการเตะฟุตบอลใช่ไหม แต่ที่นู่นเขาเรียก soccer แล้วเขาก็จะมีกีฬาอีกอันนึงที่เขาเรียกว่าฟุตบอล เดี๋ยวจะเอารูปให้ดู โอเค อันนี้ soccer อันนี้ฟุตบอล อ่า แล้วที่สังเกตอีกอย่างก็คืออ่าชื่อถนนหรือชื่อสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นชื่อคล้ายๆกับที่ประเทศอังกฤษเลย คือมีชื่อเดียวกัน <laughs> อยู่ที่ออสเตรเลีย แต่ว่าก็มีหลายๆอย่างค่ะ ยังได้กลิ่นอายที่เป็นออสซี่จริงๆนะคะ คือเขาเป็นคนรักธรรมชาติมาก อ๋อ แล้วก็กลับมาในเรื่องของธรรมชาตินี่แหละ ประเทศออสเตรเลียนะคะ เวลาคุณจะมาย้ายมาเที่ยวตามแฟนหรือย้ายมาอยู่อะไรก็ตาม เวลาแพ็คกระเป๋านะคะอยากให้ระวังในเรื่องของสิ่งของที่นำมา เพราะว่าที่ออสเตรเลียเขาซีเรียสมากในเรื่องของ biosecurity นะคะ คือการที่เราจะนำผลิตภัณฑ์อะไรเข้ามา แล้วจะไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือพันธุ์พืชผักพันธุ์ต้นไม้ของเขาเนี่ย เขาจะไม่ยอมเลยนะ เพราะว่าเขาดูแลรักษาคงสภาพพันธุ์พืชพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ต่างๆของเขาไว้อะอย่างสมบูรณ์ เพราะว่ามันมีค่ามากนะคะ กับการที่ถ้าเกิดประเทศไหนเนี่ยผลิต นึกออกมาผลิตผลไม้หรือว่าผลิตหรือว่ามีต้นไม้ที่ที่มีความโดดเด่นอะแล้วถ้าเกิดไม่ไม่ระวังตรงนี้แล้วคนต่างชาติเข้ามาแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกอะไรเงี้ย การที่เอาเมล็ดพันธุ์จากที่อื่นมาปลูกในออสเตรเลียเนี่ย ซึ่งสภาพออสเตรเลียคือเขาเป็นเกาะใหญ่ถูกไหมประเทศเขาคือเป็นเกาะใหญ่ ดังนั้นเนี่ย ระบบระบบนิเวศต่างๆของเขาอ่ะมันมันโอเคอยู่แล้วการที่นำพันธุ์พืชต่างชาติเข้ามาเราอาจจะเห็นว่าไม่เห็นเป็นไรเลยปลูกอยู่หลังบ้านเราแต่เนี่ยมันเป็นการกระทบแน่นอนเพราะว่าเข้าใจแบบมันมีแบบมาลงแมลงใช่ไหมมาเอาเกสรอันนั้นไปผสมอันนี้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้พืชพันธุ์อ่ะอืมผิดเพี้ยนไปดังนั้นเขาจะระวังมากคือเราไม่สามารถเอาพวกเมล็ดพันธุ์พืชเข้าไปได้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพืช ไม่ได้เลยถั่วลงถั่วเหลืองอะไรเงี้ยรวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากไม้ถ้าเกิดจะเข้าเอาเข้าไปต้องทำความสะอาดแล้วก็ declare ก่อน คือแจ้งก่อนนะคะผลิตภัณฑ์จากไม้หนังสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นอาหารเนี่ยนมผงยังไม่ได้เลยนะคะนมนมก็ไม่ได้เนื้อสัตว์ต่างๆหรือผลไม้ที่แบบบางทีหยิบมาจากเครื่องบินทานไม่หมดอะไรเงี้ยนะอาหารที่นำมาจากบนเครื่องบินเพราะทานไม่หมด ถ้ามีส่วนผสมของเอ่อเนื้อสัตว์ผักผลไม้อะไรเงี้ยไม่ให้เอาเข้าเททิ้งเททิ้งเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์กีฬานะคะอย่างเช่นถ้าเกิด คุณใส่ รองเท้ากีฬาแล้วมันเปื้อนเปื้อนดินเปื้อนโคลนคุณแพ็คไปด้วยอะไรเงี้ย เพื่อนพี่นกอ่ะเคยเจอคือเพื่อนพี่นกเนี่ย มีคล้ายๆกับ backpack แล้วก็กระเป๋า backpack อ่ะมันมีที่พ่วง เอาไว้ใส่รองเท้า spare แล้วก็แขวนที่ backpack ใช่ไหมยังต้องทำความสะอาดเลยถ้าเกิดว่าโหลดพวกอุปกรณ์กีฬานะคะหรือจักรยงจักรยานล้างล้อด้วยนะคะเพราะว่าไอ้เศษดินเล็กๆน้อยๆมันอาจจะนำพาอืม นำพาสิ่งต่างๆที่มีชีวิตอะค่ะเข้ามาแล้วมันจะไปกระทบกับระบบนิเวศของเขานะคะพวกอุปกรณ์กีฬาต่างๆรองเท้ากีฬาที่มันเปื้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ต้อง declare ค่ะ declare แล้วก็ทำความสะอาดก่อนนำเข้าประเทศ เป็นไง <laughs> ประเทศออสเตรเลียเข้มงวดนะแต่มันก็ทำให้ประเทศเขามีความโดดเด่นในสภาพ นิเวศวิทยาไงคะ ธรรมชาติสวยงามต้นไม้ต่างๆต้นไม้บางสายพันธุ์เจอได้ที่เฉพาะที่ออสเตรเลียถูกไหมคะหรือ ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังคงความเป็นผลไม้แบบที่ พันธุ์มันไม่ผิดเพี้ยนไปผู้ชายที่นั่นก็รักครอบครัวนะคะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ย ก็อาจจะมีช่วยกันทำงานบ้างนะผู้ชายถึงแม้ว่าทำงานนอกบ้านแต่บทบาททาง ทางสังคมอะค่ะระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยค่อนข้างมีความเท่าเทียมดังนั้นไม่ว่า เขาจะทำงานนอกบ้านแต่หน้าที่ภายในบ้านหรือว่า house house chore ต่างๆเนี่ยช่วยกันทำได้ไม่ได้มองว่าเป็นหน้าที่ของผู้หญิงแต่ฝ่ายเดียวแต่ก็มีผู้หญิงอีกหลายคนที่แต่งงานไปแล้วแล้วก็ไปเป็นแม่บ้านซึ่งเขาก็ ดูแลนะคะดูแลอย่างดีอะภรรยาแล้วก็ สิ่งที่พี่นก สังเกตเห็นว่าปัญหาภายในครอบครัวระหว่าง ผู้หญิงเอเชียแต่งงานกับ คนออสซี่ คือผู้หญิงเอเชียมีความเกรงใจ มีความขี้เกรงใจ และบางครั้งปัญหาในครอบครัวเนี่ยเกิดขึ้นด้วยการที่ ไม่พูดจากัน ไม่ได้สื่อสารกัน แล้วฝ่ายชายเนี่ยก็สังเกตว่าฝ่ายหญิงไม่มีปากเสียง ก็จะใช้โอกาสนั้นนะคะ แบบว่าเอาเปรียบ แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าตราบใดที่คุณเป็นพลเมืองของคนออสเตรเลียแล้วว่า คุณมีความเท่าเทียม ผู้หญิงมีปากเสียง สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครทำร้ายคุณหรือว่าพูดจาไม่ดีใส่คุณ insult คุณอะไรต่างๆ คุณสามารถเอาเรื่องได้ นี่คือกฎหมายที่คุ้มครองผู้หญิงในประเทศออสเตรเลีย รวมไปถึงเด็กด้วย เออ ต้องเล่า ต้องเล่า อันนี้เจอมา ดุลูกไม่ได้นะคะ ดุแรงไม่ได้นะ เพื่อนบ้านแจ้งตำรวจเหมือนกัน อืม คือ เขาค่อนข้าง บางทีมันก็ดูดูเกินไปเนาะ แต่ว่ามันก็ทำให้ ประเทศเขาสงบดีอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ไอเนี่ยการที่แบบว่าดุลูกเสียงดังหรือแบบว่าลูกอะไรเงี้ย เพื่อนบ้านก็แบบเริ่มเป็นหูเป็นตาแล้วเฮ้ยเด็กเป็นอะไรปวดอะไรเงี้ย ดุแรงไม่ได้นะคะ ใช้คำหยาบอะไรอย่างงี้กับกับลูกอะไรเงี้ย เหมือนกับไป abuse ลูกด้วยคำพูดอะไรเงี้ยค่ะ โดน ถ้าเกิดเพื่อนบ้านไปแจ้งตำรวจคุณก็โดนเหมือนกัน แล้วอันนี้พี่นกอยากจะให้มาคอมเมนต์กันนะว่ายังเป็นอยู่หรือเปล่า สมัยตอนที่พี่นกไปอยู่ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะ จำได้ว่าตอนนั้นอะ มีกฎหมายว่า ห้ามล้างรถ หน้าร้อน เพราะว่า ประเทศออสเตรเลียช่วงไหนที่เขาแล้งอะค่ะ แล้งจริงๆ แล้วน้ำต้องใช้อย่างประหยัด ใครล้างรถเนี่ยไม่ได้นะ เออ ใครล้างรถเนี่ยไม่ได้ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านด่าแจ้งตำรวจได้ เออ ตอนนี้ไม่รู้มีอยู่หรือเปล่า กฎหมายการใช้น้ำให้ ให้อย่างมีเหตุผลน่ะ แล้วใครที่อยู่ออสเตรเลียช่วยมาอัปเดตใน คอมเมนต์ให้พี่นกทีว่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้น้ำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้ว เรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงเลย คนไทยอยู่เยอะมาก ยังไงก็ไม่อดนะคะ มีไทยทาวน์ เออ <laughs> มีไทยทาวน์ ตอนพี่นกไปอยู่พี่นกอยู่ซิดนีย์ แต่พี่นกเชื่อว่าคนไทยอยู่เยอะมาก ทุกเมืองอะแหละ ดังนั้นไม่มีทางอดอาหารไทยแน่นอน แล้วก็ปรับตัวไม่ยาก เพราะว่าคนไทยก็อยู่เยอะ แล้วก็ออสเตรเลียนก็เป็นคนที่ง่ายๆ ดังนั้นเนี่ยขอให้มีการสื่อสารที่ดีต่อกันนะคะ ว่าคุณยังไง ฉันยังไง รับรองว่าปรับตัวได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาษาที่เราต้องไปปรับตัว เรื่องของอากาศก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ถึงขั้นว่าปรับตัวยาก แต่เรื่องของภาษาถ้าเกิดเราพูดได้มันก็จะทำให้เราอะ เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศออสเตรเลียได้ง่ายคือเรื่องความเป็นอยู่ทั่วไป พี่นกเล่าแบบสมัยวัยรุ่นแล้วกันตอนนั้น ยี่สิบ กว่า พี่นกสังเกตอย่างหนึ่งคือในสังคมออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่ค่อยแคร์กับกับเรื่องชาวบ้าน อืม เขาไม่ค่อยแคร์กับเรื่องชาวบ้านหรือว่าเขาไม่ค่อยแคร์กับการที่ รูปลักษณะภายนอกคุณจะแต่งตัวยังไง นกเคยทำงานอยู่ใน ร้านฟาสต์ฟู้ดที่หนึ่งนะคะ เป็นฟาสต์ฟู้ด chain ของออสเตรเลีย แล้วก็เพื่อนของ boss นะคะ เพื่อนของ boss พี่นกเนี่ยมาหาทุกที แล้ว ตอนแรกพี่นกอ่ะไม่รู้ว่าคนไหนคือเพื่อนของ boss แต่รู้ว่า มาหา boss คือจะมาเนี่ยจะเป็นคนใส่สูทมาหนึ่งคน แต่อีกคนนึงใส่ขาสั้นเสื้อยืด พี่นกก็เข้าใจว่าคนใส่สูทอ่ะคือเพื่อน boss เพราะ boss บอกว่าเพื่อนอ่ะรวยมากเลยนะ แบบว่าขับเฮลิคอปเตอร์มาอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าไม่ใช่ <laughs> กลายเป็นว่าคนใส่สูทคือลูกน้อง <laughs> คนที่เป็นหัวหน้าคือใส่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงขาสั้นธรรมดา คนออสซี่เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องชาวบ้านนะคะ คนออสซี่เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องชาวบ้านนะ จากที่พี่นกสังเกตอะ คือขอให้คุณไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น อยู่ในสิทธิ์ของคุณอะ คุณก็ ทำอย่างที่คุณ happy ตอนสมัยที่พี่นกไปอยู่ตรงนู้นเนี่ย ต้องเล่าว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของคนอายุ ยี่สิบ กว่าเนาะ ก็ยังเฮฮาไร้สาระอะไรเงี้ย นักเรียนอย่างเงี้ย พี่นกจำได้ว่า พี่เคยไปดูคอนเสิร์ต เอ่อ ไปดูคอนเสิร์ต แล้ว คอนเสิร์ตมันสนุกมากหรือเมามากเลยสักอย่างนี่แหละ รองเท้าหาย คือ <laughs> พอคอนเสิร์ตเสร็จแล้ว เอ้า รองเท้าไปไหนวะ หารองเท้าไม่เจอ <laughs> เออ ก็เดินกลับบ้านเท้าเปล่า เดินกลับบ้านเท้าเปล่า เดินกลับบ้านมาขึ้นรถไฟกับ แล้วก็รถไฟกลับไปถึงบ้านเท้าเปล่า ก็ <laughs> ก็ไม่เห็นมีใครมองนะ ก็เฉยๆอะ ก็ทุกคนก็เป็นแล้ว แล้วแต่อะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงที่ทำงาน เอ่อ เคยทำงานอยู่ที่โรงแรม แล้วก็ต้องใส่รองเท้าส้นสูง กว่าจะเสร็จงานอะ มันก็เมื่อยเท้าอะ ก็จำได้ว่าเนี่ยเหมือนกัน แบบตอนที่ต้องไปรอรถไฟอะไรเงี้ย ก็เดินถือรองเท้าเนี่ยแหละ เดินเท้าเปล่าเนี่ยแหละ เดินถือรองเท้าแบบเมื่อยแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่เห็นมีใครมามองอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าตอนนั้นมีเสรีภาพในการทำอะไรก็ได้ แต่ว่าไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น คือฉันก็อยู่ของฉันเนี่ย ก็ไม่ได้ไปละลานใคร ฉันแค่เมื่อยเท้าอ่ะ ฉันแค่อยากถอดรองเท้าเดินอะไรเงี้ย ก็เดินได้ ไม่มีใครมามองแบบว่าแปลก เธอทำอะไรอะไรเงี้ย ไม่มี คือไม่ค่อยยุ่งเรื่องชาวบ้าน อันนี้ที่พี่นกสังเกตเห็นนะนะ เนี่ยแหละค่ะ เป็น สไตล์ออสซี่ ออสซี่ relax relax แต่ก็ไม่ถึงกับ relax มาก คือ relax แต่ยังไม่ละเมิดคนอื่น เพราะกฎหมายเขาเนี่ยครอบคลุมสิทธิ ของประชาชนของเขาอะให้อยู่อย่างปลอดภัยและไม่โดนใครมาละเมิดสิทธิ์ หวังว่าคลิปนี้นะคะคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังคุยอยู่กับหนุ่มออสซี่ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ